สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเสียงเปล่าของเจ้า Takamine PT สองศูนย์หก นะครับ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเปล่า กันดูนะครับผม ก็เสียง เสียงจะ balance ดีนะครับ ตัวนี้หน้าไม้เป็น Top Solid Spruce นะครับเนาะเสียง balance ดีนะครับ เบสกลางแหลมมีครบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับ